หลับตาลงสบายๆ ลมหายใจสบายๆ กำหนดใจของเรา ให้มีความเอิบอิ่มผ่องใส ทำความรู้สึก จินตนาการ ว่าเราเห็นกระแส ของลมที่เราหายใจเข้าไปในร่างกายนี้ จินตนาการให้เห็น ว่าลมหายใจนี้ เป็นแก้วประกายพลึก ละเอียดระยิบระยับ เป็นปราณ เป็นพลังชีวิต ที่เราค่อยๆหายใจ ผ่านเข้ามาสู่ร่างกายของเรา ผ่านจมูก อก ลงไปจนถึงท้อง สติของเรา กำหนดรู้ในลมตลอดทั้งสาย ลมหายใจนี้ คือปราณ คือชี คือพลังชีวิต และในขณะที่เรา กำหนดในลมหายใจที่เป็นแพรวไหมเหมือนกับแก้วประกายพลึกนั้น ความรู้สึกของเรา น้อมใจนึกถึง พระพุทธเจ้า นึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่เราเคารพนับถือ เราน้อมใจของเรา กลั่นให้ลมหายใจที่เราหายใจเข้านั้น เป็นแก้วประกายพลึก เราน้อมจิต ให้ลมหายใจของเรานั้น สะอาดบริสุทธิ์ สลายล้าง เชื้อโรค โรคภัยไข้เจ็บ มลภาวะ ฝุ่นละออง ให้สลายออกไป เหลือแต่เพียงปราณ ธาตุอากาศ ที่บริสุทธิ์ ละเอียด ระยิบระยับ และเบาสบาย เป็นอากาศที่ถูกกลั่นใส หายใจผ่านเข้ามาสู่ร่างกายของเรา เมื่อกำหนดอธิษฐานกลั่นให้ลม ที่หายใจเข้านั้น เป็นปราณ เป็นพลังชีวิตแล้ว เราจึงจดจ่อ ให้สติของเรา อยู่กับลมหายใจ สติรู้ ในลมหายใจตลอดสาย ตลอดทั้งกองลม ลมหายใจละเอียด รู้ในลมสบาย และก็กำหนดรู้ในลมหายใจ ที่ละเอียด และเบาสบายนั้น เมื่อกำหนดใจของเราให้ผ่องใสแล้ว ลมหายใจของเรามีความเบาความสงบระงับลงแล้ว กำหนดความรู้สึก ให้ลมหายใจที่เหมือนกับแก้ว ละเอียดระยิบระยับเป็นแพรวใหม่นั้น ผ่านเข้าสู่ทั่วร่างกายของเรา ฟอกชำระล้างปอด หากปอด และระบบหลอดลม จมูก หลอดลมปอดถุงลมปอดของเรา เคยถูกเชื้อ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคเชื้อแบคทีเรียใดก็ตาม เรากำหนดน้อมให้พลังแห่งปราณ ค่อยๆไปชำระล้าง ปอดทุกส่วนของเราสะอาดใส หลอดลมของเราสะอาดใส ลมหายใจของเราปลอดโปร่งโล่งลื่น ร่างกายของเราสะอาดผ่องใส กระแสแห่งปราณ กำลังแห่งพุทธคุณ ชำระล้างฟอกร่างกายธาตุขันธ์ ทั่วร่างกาย เซลล์ทุกเซลล์ของเราสะอาดสว่างใส หลอดเลือดกล้ามเนื้อหัวใจ ระบบทุกระบบในร่างกายของเราสะอาดผ่องใส ระบบทางเดินอาหารตั้งแต่ปากหลอดอาหารกระเพาะอาหารลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ ทั่วร่างกายของเราสะอาดผ่องใส เนื้อหนังกระดูกเส้นเอ็นของเรา สะอาดใส ทั่วร่างกายของเรา พลังปราณพลังชีวิตกำลังพุทธคุณ กระแสแห่งความบริสุทธิ์ ชำระล้างทั่วร่างกายของเรา จนกายเนื้อร่างกายขันธ์ห้าของเราสว่างผ่องใส กำหนด น้อมความรู้สึก จินตนาการต่อไปว่ากระแสแห่งปราณที่เราหายใจ ปราณที่เราฟอกชำระล้างสะอาดบริสุทธิ์นั้น ทำให้กายเนื้อของเราเป็นกายแห่งแสงสว่างผ่องใส หลับตาน้อมใจรู้สึกได้ว่าทั่วร่างกายของเรา เป็นกายแก้วสว่างผ่องใส แสงสว่างจากร่างกายของเราที่ใสสะอาดบริสุทธิ์แล้ว ฟอกชำระล้างธาตุขันธ์แล้ว แผ่กระแสแสงสว่างออกมา แสงสว่างนี้ออกมาเป็นรัศมีประมาณหนึ่งวาเศษ สลายล้างเชื้อโรคเชื้อไวรัสความสกปรก สลายล้างสิ่งต่างๆเหล่านั้น หายออกไปในรัศมีโดยรอบหนึ่งวา รอบกายของเรามีแต่แสงสว่าง มีแต่ปราณ มีแต่ความบริสุทธิ์ กำหนดจดจ่อ อยู่กับความสงบ อยู่กับแสงสว่างนั้น กำหนดน้อมใจของเราแผ่เมตตาสว่างออกไป ตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้ กำลังแห่งจิต กำลังแห่งเมตตาจิต กำลังแห่งพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังแห่งครูบาอาจารย์มาสงเคราะห์ น้อมจิตจินตนาการให้เห็น พระพุทธรูปเสด็จลอยเลื่อนเคลื่อนลงมาจากฟ้านภาอากาศเบื้องบนลงมายังศีรษะของเรา และองค์พระนั้นขยายใหญ่ คลุมกายของเราทั้งหมด กายของเราซ้อนอยู่ภายในพระพุทธรูป ตั้งจิตอธิษฐานขอกำลังแห่งพุทธคุณคุ้มครอง ร่างกายของเรา อากาศโดยรอบตัวเราขอจงมีแต่ความสะอาดบริสุทธิ์ และน้อมจิตต่อไปว่ากายเนื้อของเรา ที่อยู่ภายในองค์พระนั้น เราตั้งจิตอธิษฐาน แผ่เมตตาสว่างออกไปไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จากนั้นให้เราทุกคน น้อมจิตน้อมใจ แผ่เมตตาออกไปพร้อมกับกระแสเสียงของบทสวด รัตนสูตรนี้ ใจสบายผ่องใส จิตของเราสบายปลอดโปร่ง ภายในจิตใจของเราแย้มยิ้มเบิกบาน รู้สึกได้ว่า กระแสแสงสว่าง ที่เราแผ่ออกไป แผ่ออกไปคุ้มครองโลก คุ้มครองครอบครัวของเรา กระแสแสงสว่างแผ่ออกไปปกคลุมบ้านที่เราอาศัยอยู่ ห้องที่เราอาศัยพักอยู่ บริษัทห้างร้านค้าที่เราทำงาน น้อมใจให้กระแสบทสวด แห่งรัตนสูตรนี้ แผ่กระจายออกไปเป็นบรรยากาศโดยรอบ สลายล้าง ความสกปรก สลายล้าง เชื้อโรคทั้งหลาย หลับตาลงสบายๆร่างกายจิตใจสว่างเอิบอิ่มผ่องใส และก็ให้กำหนดที่ความรู้สึกทั่วร่างกายของเรา ว่าเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเรา กำลังปรับสภาพ ภูมิคุ้มกันในร่างกายของเราสูงขึ้น ดี เอ็น เอ ในร่างกายของเรา ปรับเปลี่ยนเป็น ดี เอ็น เอ ใหม่ เพื่อรับสู่ยุค แห่งชาววิไล ให้กระแส แห่งบทสวดรัตนสูตรนี้ ชำระล้าง และปรับทิฏฐิ ของบรรดาอมนุษย์ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย อกุศลทั้งหลาย ที่อยู่รอบตัวเรานั้น จงสลายตัวไป จงคลายตัวไป กำหนดความรู้สึกว่าเราอยู่ในองค์พระ ที่สว่างผ่องใสอยู่ตลอดเวลานี้ กำหนดความรู้สึกว่าเซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเราขณะนี้ กำลังปรับผลึก กลายเป็นเพชรระยิบระยับแพรวพราว ความรู้สึกพลังงานในร่างกายของเรากำลังเปลี่ยนไป มีแต่ความสุขสงบผ่องใส ร่างกายจิตใจของเรา มีแต่ความเอิบอิ่ม กำหนดน้อมใจจดจ่อ อยู่กับกระแสเสียง ของบทสวด น้อมใจของเรา อยู่กับความรู้สึก ที่ทั่วร่างกาย บรรยากาศโดยรอบตัวของเรา มวลอาแสกระแสอากาศโดยรอบตัวเรา ปรับผลึก ปรับอนุภาพทั้งหมด จิตจดจ่ออยู่ ในความผ่องใส จดจ่อกับความรู้สึก รู้ตัวทั่วพร้อมในกาย ว่าทุกอนุภาคในกายของเรา ถูกปรับเปลี่ยนผลึกโมเลกุล ฟอกชำระล้างธาตุขันธ์ทั้งหมด ร่างกายจิตใจของเรา สะอาด สว่าง สงบ และร่มเย็น สำรวมใจเราไว้ สัมผัสได้ถึง แสงสว่าง สัมผัสได้ถึงความสงบเย็น สัมผัสได้ถึงกระแสพลังงานที่แผ่สว่างออกไปรอบกายของเรา ใจสบายๆ จิตยังจดจ่อ และสัมผัสถึง กระแสพลังงาน กระแสของบุญ กระแสของความเอิบอิ่มผ่องใส กระแสแห่งพุทธคุณ เราน้อมหลอมรวมนำกระแสพลังงานทั้งหมดนี้ แผ่สว่างออกมา ปกป้องคุ้มครองเรา จากนั้นให้เราทุกคน ตั้งจิตอธิษฐาน น้อมใจของเรา นึกถึงองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้ทรงมีพระกรุณาธิคุณต่อมวลสรรพสัตว์อย่างไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ น้อมนำกระแสพุทธบารมีของพระพุทธองค์นั้น เป็นแสงสว่างสีขาวลงมา จากบนพระนิพพาน ส่งกระแสบุญนี้ ตรงไปยัง พระเครื่อง ผ้ายัน เครื่องรางของขลังทั้งหลายที่เรามี ที่เราบูชา พระพุทธรูปที่เรากราบไหว้ที่บ้าน น้อมจิตน้อมใจของเรา ว่าขอให้ กำลังแห่งพุทธานุภาพธรรมานุภาพสังฆานุภาพ กำลังแห่งครูบาอาจารย์ ลงมาประสิทธิ์ประสาท ปลุกกำลังแห่งพุทธคุณ ในทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถืออยู่ แม้ยันเกาะเพชรซึ่งหากผู้ใดเคยรับมาแล้วก็ตาม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ครูบาอาจารย์ได้เคยลง ประสิทธิ์ประสาทไว้ก็ตาม ตะกรุดผ้ายันทั้งหลาย ที่ครูบาอาจารย์ท่านเคยตอกเคยฝังเคยมอบให้ก็ตาม เราน้อมนึก น้อมจิตอาราธนา ให้กระแสกำลังแห่งพุทธคุณเป็นแสงสว่างวิ่งตรงไปยังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างทุกชิ้น ที่เราบูชากราบไหว้อยู่นั้น จนมองเห็น สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มองเห็นเครื่องรางพระพุทธรูปพระเครื่องผ้ายันลายผ้ายันเส้นผ้ายันนั้น สว่างขึ้นเป็นเพชร เส้นยันปรากฏวิ่งขึ้นเป็นเพชร ตะกรุดนั้นสว่างขึ้นเป็นเพชรองค์พระสว่างมีประกาย ฉับพลันทรังสีจากพระพุทธรูป มีประกายอานุภาพฉับพลันทรังสีจาก พระเครื่องที่เราสวมใส่ สร้อยคอที่เราสวมห้อยคอห้อยพระอยู่ ปรากฏกายเปลี่ยนเป็นสังวาลเพชรระยิบระยับ กำลังพุทธคุณปรากฏขึ้นปลุกขึ้นเต็มอัตราเต็มกำลัง น้อมใจของเราให้สว่าง จิตเราน้อมศรัทธาเชื่อมั่น ในกำลังแห่งพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพ สังฆานุภาพ กำลังแห่งพระ กำลังแห่งพุทธคุณ กำลังแห่งครูบาอาจารย์ประสิทธิ์ประสาท และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกอย่างทุกชิ้น ส่งผลเกิดความศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองป้องกันเราได้เต็มที่เต็มกำลัง น้อมจิตอธิษฐาน จากนั้นแผ่เมตตาสว่าง กำหนดความรู้สึกกายเราที่เป็นแก้วสว่างใส มีองค์พระคุมอยู่นั้น
อะไรให้มันสวยหรู ก็สงครามมันเป็นเรื่องของ
สว่างขึ้น
การตอบสนองความต้องการของคนในยุคนั้นเขาเชื่อว่าเขาสามารถสร้างอาณานิคมสร้างอาณาเขตเขาต้องการเป็นมหาอำนาจ
สว่างขึ้น สว่างขึ้น ใจสบายผ่องใส จากนั้นหายใจเข้าลึกๆช้าๆ หายใจเข้าภาวนาพุทธ หายใจออกภาวนาโธ ครั้งที่สอง หายใจเข้าลึกๆ น้อมนำให้ มวลอากาศที่เราหายใจเข้าลึกจนสุดสะอาดผ่องใส เป็นลมหายใจที่กั่นเป็นแก้วเป็นประกายพรึกแล้ว หายใจเข้าธรรมหายใจออกโมกำลังแห่ง คุณแห่งพระธรรม หายใจเข้าลึกๆช้าๆครั้งที่สามสังโฆ น้อมใจของเรา ขอกำลังแห่งครูบาอาจารย์ กำลังของหลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกนามทุกพระองค์เมตตาสงเคราะห์คุ้มครองรักษาเรา แล้วจึงหายใจออก ใจสบายสบาย ร่างกายจิตใจผ่องใส